ก็ลูกคุณติดทหารไม่ใช่หรอ
มามี
เฮ้ยอะไร
มามีเจอ ลูกหิวอะลูกหิวอะ
ลูกดูแก่กว่าแม่ไปนิดนะ
เสื้อ
อ๋อแม่พูดจาดีหน่อย
โอ้ยโอ้ยต่อยเหรอ
เฮ้ยลูกสาวลูกสาว
ต่อยแบบนี้มีใจหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ ย
จะมีใจอ่ะกูโดนสองละ
มามี มามีหนูหิวหนูหิวหนูหิว
อันนี้หนูเป็นลูกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่หนูว่าเป็นลูกหนูว่าเป็นลูก
อ่า แล้วใครเป็นลูกกันแน่เนี่ย
หนูหนูหนูเป็นลูกมาม
โอ้ยหนูจอีร์ดเองเหรอ
อันนี้
หนูจอร์ดเป็นลูก
อันนี้มันเด็กเก็บมาเลี้ยงเนี่ยข้างนอกเด็กเก็บมาเลี้ยง
<laughs>
อย่าว่าลูก
เชื่อ
เด็กเก็บมาเลี้ยงวาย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  ไม่ยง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 ยอกไม่ยงยอก
อย่าว่าลูก
ไปละจ้าคุณแม่ คุณแม่ไปละจ้าไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ครับครับผม
ไปละจ้า
ครับ
อ๋อจอร์จได้มีแม่ด้วยเหรอ
มีสิเนี่ยแม่ฉัน
โอ้ยแม่ทำกรรมอะไรไว้ชาติที่แล้วนะ
เฮ้ยมึงบ้าบอสได้ไงวะเนี่ย
พูดพูดดีไอ้สัตว์เฮีย เฮีย
บ้าบอสได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหสภาพบอส
เฮียสัตว์
ลูก
บอส
ลูกฉันงอมแล้ว
คุณแม่ อันนี้แม่กูไอ้สัตว์
อ๋อ
เฮีย
บอสกูใกล้โดนรีตัวเนี่ยบอสกูนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่
คุณแม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่เป็นป้าให้ก็ได้
ยังเลย คุณแม่
โอ้ยดูลูกสาวงอมแล้ว
คุณแม่รับลูกเพิ่มหรือเปล่าครับ
เรียก
ไม่ต้องงอมนะ
ไม่ค่ะไม่
เรียกป้า
คะไม่ต้องงอมนะครับบออ่อนนะครับ
อะ
คุณแม่
ไม่รับใครทั้งนั้น
เรียกป้าหย่อยนะป้า
ตาย
ไม่
หย่อย
ใหญ่
เรียกไม่เรียก
เรียกสิจ๊ะ
ไม่
ป้าหย่อยอะ
เรียกป้าสิลูก
ป้าหมอย
เออ
หืม
โอ้ย
โอ้ยลูกพูดแบบนี้ เอ้ยใครลูกวะไอ้เฮียกูเป็นลูกไอ้เฮียลืม
มีลูก
กูลืมกูลืมกูลืม
ตั้งติตั้งติ
ลืมบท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 
เรียกป้าสิลูก new player เรียกป้าสิลูก
ไม่เรียก
โอ้ยอันจริงนะกู
ป้าป้า
อยาก กูอยากเป็นพ่อแล้วตอนนี้กูอยากเป็นพ่อแล้ว
เออหนูก็ new player เหมือนกัน
อืม
นิวบี้
เล่นแม่เหรอ
เล่นแม่แล้ว
นิวบี้อยาก มีนิวป้าไหม
พี่เป็นป้าให้ก็ได้นะแต่หนูมีตังค์ไหม
มามีลงมาเลย
ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกคุณแม่คุณแม่ไปเลย
ผมไม่ได้หมายถึงมึง
ได้เวลาลุกซิงแล้ว Let's go let's go แค่มอติ้งเรดอย่าเป็นพ่อเพื่อจะได้ <laughs> มามีรถแรงมากเลยมามี ลูกสาวลูกสาวขึ้นรถป้ามาสิลูกมาขึ้นรถป้าไหมลูก ลูกสาว
นี่บอกบาคาร่ามา
ลูกสาวไอสัตว์ ลูกกูแม่งไม่สนเฮียอะไรเฮียลูกสาวขึ้นรถป้ามาลูกมา
เมื่อกี้ค่ะด่าใครว่าไอ้สัตว์
อุ๊ยเอาลูกได้ยินป้าเลยลูก <laughs> ป้าพูดเล่นโอเอนะมาขึ้นรถป้ามาลูกมา
ไม่ขึ้น
ไปไหมจ๊ะไป รถป้ามาโอเอนะลูกมา
ลงเดี๋ยวนี้
โอ้ยตกลง
รถเด้อ
ตกลงรถแม่หนูหรือว่ารถหนูเนี่ย
รถพี่ชายหนู
มาเลยสิมาขึ้นรถมานะ
มามีค่ะ
ขึ้นรถมาสิ อยู่นี่ไงคะมามีอยู่นี่ไงคะ ขึ้นรถมามีมา มือ ขอโทษครับ ขึ้นรถมามีมาสิมาแม่มาแล้วไงลูกมานี่มา แต่มาแล้วค่ะ
มามีเขาด่าหนูว่าไอ้สัตว์
ไม่ค่ะมันเป็นคำอุทานนะคะ
อะไรนะ
หนูไม่ได้ด่า หนูไม่ได้ด่าเลยค่ะ
พูด
มานี่มา
ดีๆกับเด็กด้วยนะคะ
ได้ค่ะไม่เคยพูดใจอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ไงเห็นไหมพลทหารน่ารักเวอร์ เฮ้ยจะต่อยกันนะคะ นี่ไงนี่ไง
อย่า
นี่ไงกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว แล้วพวกกูทอนไงพวกกูทอนอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ
ใช่ วันนี้มาขึ้นรถป่าป๋ามา ป่าป๋าจะพาไปมัมมัมมัมกูดบอยกูดบอย
ญี่ปุ่น
มัม
ไปหม่ำกล้วยตั้งหน่อย
มาสนใจไหมสนใจไหมป่าป๋าเป็นลิงนะป่าป๋าเป็นลิงนะลิงลพบุรีอ่ะ
อยากได้หมาเด็กได้ลิงลพบุรีแทน
ไปกับป๋า ไอ้เหี้ยกลัวป๋าแล้วล่าสุดอ่ะฮัลโหลไปกับป๋าไหมลูกเอ้ยลูกพ่อเอ้ยลูกพ่อหาพ่อมาลูกเอ้ย มาได้ไป กระดอกวะ ว่าไง
เอ้า
ใครเนี่ย สัตว์โทรหาพ่อเหรอใครไว้สัตว์ ไม่ เหมือน ไอ้เหี้ยลูกไม่สนใจกูเลยว่ะไอ้สัตว์อะไรก็ทืบลูกอะ
จอร์จ
อะ
เด็กช่างเหรอ
ไหน
อะไร
คนไหน
ข้างหลังอะเด็กช่างอะ
คนไหนวะไอ้เหี้ย
ยิงกันเต็มเลย
ไอ้สัตว์เอาแม่งดิ พี่ครับอันนี้พี่เป็นเด็กช่างมาครับเนี่ย
เอ้ยสวัสดีครับบอส
คนนี้คน
พวก
คนนี้เคยเจอแล้วคนนี้เคยเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกเรางั้นเลยด้วยวะ
สวัสดีครับเดอะบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ เหี้ยพวกเราคนเยอะเลยวะ
พวกเราเยอะมากอะ
จริงไอ้เหี้ย
คนหมวกแดงชื่ออะไรครับ
เดินไปไหนก็ใส่ได้หมดอะ
ลูกกูไปไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยป๊าคิดถึง
ใครทำ ใครทำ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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใครทำเหี้ยวะ โอ้ยลูกพ่อหาพ่อมาลูกมา โอ้ยลูกพ่อเอ้ยโตเป็นสาวเขาเลยลูกเอ้ยทั้งสามคนนะ
ป้าค่ะ
ว่าไงคะ
ป้าป้าค่ะ
ป้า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 คิดถึง
ป้าป้าไม่มาดูแลเลยหนูไม่มีตังค์กิน
ไม่ทราบว่าคุณพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรยังไงครับโตโตมากเลยครับโตมากเลยอะ
โอ้โตมากเลยแหละลูก
โต
มามามาขึ้นรถป้าป๋ามาสิลูกมาขึ้นรถป้าป๋ามา
ขาวมากเลยขาวมากเลยตอนเนี้ย
มาขึ้นมาสักคนมาลูกเอ้ยนะ
เอ้ย
ป้าไม่เจอกันนานนะมาหม่ำไหมลูก
สาม
มาหม่ำไหม
สามเลยครับ
มาหม่ำไหมลูกมาหม่ำกู๊ดบอยไหมลูกเอ้ยมาหม่ำกู๊ดบอยไหมฮะ มาหม่ำไหมลูก
ป้ารถมันไปไม่พอค่ะ
อาปากลูกอาปากอาปากลูกมาหม่ำกู๊ดบอยนะ กู๊ดบอยมาหม่ำ
รถมันไปไม่พอค่ะป๊าป๊า
โอ้เดี๋ยวป๊าป๊าลงให้เลยไหมโอ้ยป๊าป๊ามาเจอลูกสาวนะ โอ้ลูกสาวสวยเลยลูกสาวสวยเลย
ป๊าป๊าไม่คิดจะให้เงินลูกๆใช้หน่อยอ่ะ
ไหนกอดป๊าป๊าหน่อยสิกอดป๊าป๊าหน่อย
ป๊าป๊าค่ะป๊าต้องกอดหนู
โอ้
ลูกกอดเยอะ
ป๊าต้องกอดหนู อุ้มหนูหน่อย
อุ้มเหรออุ้มเหรอ
เพื่อน
โอ้ชอบเลยชอบเลยลูกเอ้ย
ผู้กองครับ
โอ้
ผู้กองครับ
ยเดี๋ยวพาลูกก่อนนะลูกเอ้ยโหลูกป๊าป๊าอ้าว
เรียบร้อย
รถไปไม่ได้รถไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ยิ้มเลยนะ ของใครไม่รู้นะยิ้มก่อน
บอสกูได้เสี่ยวแล้วอุ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ลูกป๊าโอ้ลูกป๊าลูกเอ้ย โอ้ยเป็นไงบ้างลูก
มีตามมาเน่
ลูกป๊าโอ้ไม่ต้องให้มีตามมาหรอกลูกเอ้ยอยู่กับพ่อนะลูกนะ พ่อจะเลี้ยงหนูอย่างดีเลยฮะ โอเคไหม พ่อจะเลี้ยงหนูอย่างดีเลยเอาให้โตเป็นสาวเป็นแจ้เลย
ป๊าป๊าถ้าเกิดป๊าป๊าลงรถแล้วมันจะขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าหมามีเขาล็อกรถไว้นะ
เอา
ใช่ป๊าป๊าอย่าลงป๊าป๊ามันขึ้นไม่ได้ ป๊าป๊าต้องเดินแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเราใช้ชีวิตอยู่แถวนี้ก็ได้หนู ไหนๆหนูก็เป็นลูกพ่อแล้วหนูรักพ่อไหมลูก
รักป๊าป๊าที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้ยพ่อคิดถูกจริงๆที่เอาหนูขึ้นรถมาไหนพ่อขอดูบัตรหน่อยสิ พ่อขอดูบัตรหนูได้ไหมคะพ่อขอดูบัตรหนูได้ไหม
อ่าค่ะ
โอ้ย โอ้ยลูกเอ้ยโตเป็นสาวเป็นแซ่นะฮะโตเอาเรื่องให้ลูกเอ้ย โตจริงโตจริงเฮ้เถอะ
ป๊าป๊าพาหนูไปส่งที่แลนด์ได้ไหมหนูรับซื้อของไหม
จะไปยังไง
ต้องเดินแล้วแหละป๊าป๊า
ป๊าป๊าก็ไม่มี
ป๊าป๊าลงรถทำไมนะ
โอ้ยป๊าป๊าไม่น่าทำอย่างนี้เลยลูกเอ้ยนะ แม่หนูก็
อยู่นะป๊าป๊า
ไกลดิหนูเอ้ยไม่น่าเลย
ไม่น่าลงเลยป๊า
เหี้ยแล้วทำไงดีอะ
ตอนนี้หนูล็อกรถนะป๊าป๊าลง
โอ้ยแม่หนูก็ห่วงความปลอดภัยจริงเลยไม่ไว้ใจป๊าเลย เอ้ากูเดินกลับมาที่เดิมแล้วนะ โอ้ยอันนี้ไม่เจอป๊าป๊านานเป็นไงบ้างลูกเอ้ยฮะรักป๊าป๊าไหมลูก
นะคะป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปรบที่อเมริกามาลูกเอ้ยยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเลยป๊ารอดมาได้ถึงวันนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วลูกเอ้ย
ป๊าป๊าเก่งที่สุดในโลกเลย
โอ้ยป๊าป๊ารบเพื่อนหนูเลยนะ
โซดามารับหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยป๊าป๊ายิงไปดูรูปหนูไปอ่ะโอ้ยชอบมากเลยป๊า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 สาวไม่หยุดเลยป๊าป๊าสาวไม่หยุดเลยอ่ะ
ป๊ายิงถี่ไหมคะเนี่ย
ฮะอะ
ป๊ายิงถี่ไหมคะหมายถึงสงครามที่ป๊าป๊าไปทำน่ะเขายิงขีปนาวุธกันถี่ไหม
กลับไม่ได้สิ
ยิงดิ
แล้วป๊าป๊า
ป๊าป๊ายิงถี่มากเลยยิงแบบ
หมามีลกรถค่ะ
ป๊าป๊ายิงไม่หยุดเลย
ไม่ต้องกลับไป
ป๊าป๊ายิงไม่หยุดเลยลูก
พากลับไปหน่อยได้ไหมคะพอดีรับซื้อของไว้นะต้องไปเอาของ
พี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงผมพี่ขับแป๊บนึงนะ
ได้ ป๊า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 ยิงไม่หยุดเลยลูกสาวเอ้ยนะ
นี่ไงพี่กำลังกลับค่ะโซดา
กำลังกลับค่ะกลับไปทางนู้นค่ะ
หนูจะไปเอาของ
อุ้ยไม่เป็นไรนะเอาของแล้วเอาป๋านี่แหละเอาป๋ามีของไม่
โซดา
สะดุดเลย
ตามมาหน่อย
ป๋ามีของเยอะโอ้โหเหี้ยอะไรสัตว์
ป๋ากูเหี้ยเลย
โซดาเขาพาฉันไปไหน
ป๋าจะพาไปเอานี่อาวุธลับไอ้นี่สองเฮ้ย
ป๋าหนูจะไปเอาของ
จะใส่สองให้ใส่เลือดหรือเปล่า
สองเฮ้ยป๋า
ไปดูหมูไว้พี่
สองเฮ้ย
ขี่มาหน่อยได้ไหม
ได้สิ
หรือว่ารับรถอยู่
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวป๊าป๊านะป๊าป๊าไม่ทำอะไรอยู่หนูอย่างแน่นอน
พูดไม่หยุดเลยขี้ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไม่ได้เจอลูกมานานเนี่ย
โหคิดถึงนี่โหป๊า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 ยิงไปนะป๊าป๊ายิงไปแบบว่าทำสงครามที่นู่นนะยิงไปดูรูปไปสาวไปอ่ะโอ้
ป๊ายิงอะไรเนี่ย
สาวนี่ไงสาวใส่ลูกไงใส่ลูกเข้าลำพอเข้าลำปุ๊บโอ้โหยิงอ่ะปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ยหล่นอยู่หน้าป้าเนี่ยหล่นอยู่หน้าป้า
ร้อยเลย
หล่นอยู่หน้าป้าเนี่ยแล้วป้าเช็ดด้วยนะเพราะกระสุนมันเป็นรอยโอ้เดี๋ยวยิงไม่คมอ่ะโอ้ยไม่ก้อนจริง
ยิงไม่คม
ถ้าถือว่าใครเป็นรอยวะ
หัวมันมนไงแบบนี้แหละ ลูกมันต้องกลัวป้านะลูกเอ้ยไม่เจอป้ามานานนะลูกเอ้ยนะ
โน่ากลัวจังเลยบอกว่า
โอ้ยกอดๆนะลูกนะ เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงดูต้นทางกันนะเดี๋ยวกูมาปั๊บ
ป้าทำอะไร
ไอสัตว์ไม่ไหวแล้ว พูดเล่นป๊าป๊าไม่ได้ทำอะไรป๊าป๊าไม่ทำอะไรลูกหรอกโอ้
ยพวกใครมา
ป๊าป๊าคนดีโอเคไหมเดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นมาบนมาป๊าป๊ามีโรงงานด้วยนะ
พาไปดูโรงงานเชือดหมู
โรงงานไก่โรงงานไก่
ป๊าป๊าบอกจะพาไปดูโรงงานไก่
ใช่ป๊าป๊าพาไปโรงงานไก่
พวกเราทีมคณะถ่ายทำเดี๋ยวเตรียมตัวเช็ดฉากนะ
ขอแบบว่าขอฉากเชือดนะฉากเชือดฉากเชือดนะ
เดี๋ยวพระเอก M A V เอ้ย M V แต่พระเอก M V ขับรถไป
เพลงอะไรพี่เพลงอะไร
เสียน้ำให้น้อง
หมายถึงน้ำไอ้นั่นแหละน้ำเปล่าแหละ
ใช่ครับ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
ถ่าย
ส้มเปล่า
product
ดอก
product น้ำส้ม
หนึ่งดอกก็ชื่นใจแล้ว
ส้มทิปโก้
เอาว่าหนักเลยเนี่ย
มาเขาจะหนูไปทำ product น้ำส้มแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกน้ำอะไรก็ได้หมดแหละนะไม่ว่าจะเป็น orange หรือว่าจะเป็นแอปเปิลหรือว่าจะเป็นฝรั่งกินได้หมดเลย
แต่สุดท้ายยังไงหัวขวดน้ำก็ม่วง
ได้ไงหัวขวดน้ำม่วงม่วงกิ๊บม่วงกิ๊บนะบอกให้นะ โอ้โหบอกให้ว่าอีหนูคนนี้ลูกป้าเนี่ยทีเด็ด ยังเหลืออีกสอง ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าโตขึ้นนะโตไว
ป้าไม่รู้อีกคนอะ
3 คนเหลืออีก2 คนน่ะ
อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยผมขอ2 คนที่เหลือกัน
ผมมันเหมาไปนี่ไอ้นี่เหมา
ไม่เป็นไรป๋าใจกว้างเอาเลยเอาเลยเอาเลยป๋าใจกว้าง
เดี๋ยวพ้นด่าข้างหลังเอาไปคนละคน
นี่จะบอกให้นะ
ผมแอบอยู่ข้าง
สินสอดไม่ต้องสินสอดไม่ต้องป๋า
ก็ได้2 คนตาเดี๋ยวเขาเหงา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรป๋ามาถึงแล้วโรงงานเชือดไก่อะ นี่โรงงานนี้เลยโรงงานเลยป๋าเป็นเจ้าของป๋าเป็นเจ้าของ
อยู่แถวเมืองบนนะ
ทำไมโรงงานนี้คุณวะ
ป๋าเนี่ย
แถวเมืองบน
ป๋าเป็นเจ้าของป๋าเป็นเจ้าของโรงงาน โอ้ย
มึงนึกถึงตอนออกกันนะ
เนี่ยแหละป๋าเป็นเจ้าของโรงงาน
เมืองบนนะโซดา
เซตเลยเซตฉากเลยเซตฉากเลยเซตฉาก มึงโดนกูแน่ อุ้ยโทษทีกระซิบดังไปหน่อย โทษทีโทษทีเฮ้ยเนี่ยมาเนี้ยที่ป๋าพาเมียน้อยมา
อ๋ออะไรนะป๊าป๊า
เนี่ยแหละหนูเอ้ยหนูก็ยอมป้าหน่อยใช่ไหมว่าป้าจะทำอะไร
มีไก่ด้วยป๊าป๊า
เนี่ยโรงงานไก่ป้าเองอะชื่อนี้ชื่อไก่
โรงงานไก่นะมามี
ไก่ซิลิมโฮมไก่ซิลิมโฮม
ในโกดังอะ
เอ้ย อยู่นิ่งๆนะเข้าใจไหมโอเคป่ะ
ไม่
เออยอมป้าหน่อยโอเคไหม โอเคไหม
ไม่
เออเป็นลูกป้าเนี่ยลูกเว้ย
ไม่
ฉากนะฉาก
ไม่
เซ็ตเลยเซ็ตเลยเซ็ตเลย
ไม่
จากลิงจากลิง
ไม่
เซ็ต
ไม่อะ
เซ็ตก่อนเซ็ตก่อน
ไม่ ไม่
เซ็ตเลยเซ็ตเลย
ครับเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวว่าป้าไม่เชื่อนะเนี่ยเห็นดาบบนหลังลูกป้าไหมเดี๋ยวป้าเชื่อเอง
แรกเสียน้ำให้น้องที่โรงงาน
EP 2อะ EP 2อะ
ไหนคะ
EP 2โทษ
ไม่ไม่ไม่
เออไม่
แรกก่อนแล้วดูเรตติ้งก่อนว่า EP แรกจะเป็นยังไง
ต้องบอกไม่แล้วป้าไม่หยุดอยู่แล้วป้าใส่เละ
ไม่
นี่ปรับวงตะโกนหน่อย
ปรับวงตะโกนเลยเหรอ
เดี๋ยวมีคนมานะ
อันนี้สุดแล้วนะ
อะไรสุด
มันวง
อ๋
อ
แล้วไป
โอ้ย
ผู้สนับสนุนหนังเราคือนี่
ป้าไม่เจอ
ทิกเก้นคอมพานี
ป้า
ไม่ไม่
ป้าไม่เจอนานนี่ลูกสาวนี่โตขึ้นเยอะเลยนะ
ผู้กับโอ๊ตผู้กับโอ๊ตพูดเลยจัดเลย
พูดกันเลยโอ้ยมีคนละโขงด้วยไง
ไม่
กล้องพร้อม
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อม
โอ้
one two three action
ได้เวลาแล้วที่รายการเนาะ
สเลดพร้อม
โอ้
เริ่มเลย
ลูกพ่อเอ้ยไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างอะ
โอ้พ่อ
บิวลงก่อนบิวลงก่อนผู้ฟังผู้กำกับบิวลงไปเลย
สวยวันสวยคืนนะลูกเอ้ย
คุยเรื่องไปเลยคุยเรื่องไปเลย
แบบว่าบาละหึมบาละหึมบาละหึมเลยนะลูกเอ้ย
นวดไปนวดไป
โอ้ยนวดไม่หยุดเลยลูกเอ้ยมามา
ป๊าป๊าหนูป๊าป๊าหนูนวดให้ไหมคะ
โอ้ได้สิก็ป๋ารอมานานแล้วป๋ารอมานานแล้วลูกเอ้ย
ป๊าปล่อยหนูสิ
พระเอกเรื่องนี้นี่ไม่ต้องเขียนบทเอาสัญญาจริงมาเล่น
โอ้ยเริ่มเมาเฮ้ยป๋าเริ่มเมาแล้วลูก พูดเหี้ยออกมาไอ้สัตว์ ป๋าเริ่มเมา
แล้วบทครับเข้าไปในฉากที่เจ็ดด้วย
อันนี้ต้องคัดมาต้องคัดซีนไหม
ป๊าเมื่อยไหมคะ
ไม่คัดต่อเลยตามอารมณ์ไม่ที่ไหลแล้วไม่ทำดีแล้ว
กับเมื่อยหน่อยนึงอะป๋าเมื่อย
หนูนวดให้เอาไหมคะ
นวดบนไหลเลยเนี่ย
ขอแรงกว่านี้ครับขอแรงกว่านี้
แล้วอันนี้หน่อย
เหรอ
พุ่มกับสั่ง
อีหนูเอ้ย
ป๊าหนูนวดให้เอาไหม
เปลี่ยนจากนุ่มนวลเป็นซาดิสนะ
ซาดิสเหรอ
ใช่ใช่
อีสัตว์เลยเฮีย ปล่อยมึงร้องไอ้สัตว์
ได้จริงไม่ได้ชัด
แต่ว่าจะ
มึงพูดเหี้ยออกมาไอ้สัตว์กูให้มึงกำกับหนัง
ไม่ผมพูดสนับสนุนผมเจ้าของบริการ
มึงสปอนเซอร์
คอมพานี
มึงสปอนเซอร์เหรอ
ใช่ครับ
โอเคเป็นไงบ้างอีหนู
ต่อ
ฮะ
ไอสัตว์กูว่ากูไม่น่าชอบแล้วกูว่ามึงชอบแล้วเนี่ย
เปลี่ยนสลับคน
ผัดไหมผัดไหม
ไม่เอา
คนสลับคน
สลับคนไหม
ไม่เอา
หนูสมยอมไหมนะ
ไม่ต้องเองอะดีแล้วเองอะดีแล้ว
อ๋อ
อันนี้งานนี้พี่ไม่ถนัด
อ๋อไม่ รู้ลูกแก้วนี่ลูกแก้ว
ป๊าไม่แปะลบแล้วเหรอ
ป๋าเหนื่อยแล้วว่ะ
เหนื่อยดิ
เอางานหลักเลยดีกว่า
อีหนูคนนี้ดิ้นไม่หยุดเลยงานหลักคืออะไร
ไปเปลี่ยน
มีเงินอะไร ถามมีเงินอะไรตัว
ไม่มี
หนังจบแล้วต่อไปบทในชีวิตจริง
เอว5,000
สัตว์บนโจรนะ เร็ว
หนูมี5,000
เอามา5,000
การซะ
เดี๋ยวที่เหลือป้าแบ่งไงมา4คนโอเคแบ่งคนละพันมาเร็ว เอามา5,000ดิ ป้าจะปล่อยตัวหนูไป
บัตรด้วยนะ
แล้วบอกแล้วไปบอกอีก2ตัวนั้นมาด้วยให้มันมาหาป้า
เอ้ยพูดดีหน่อย2คน
ไอ้สัตว์ลูก
ป้าพูดดีๆ
ให้เกียรติผู้หญิงหน่อย
ลูกกู
เป็นสุภาพบุรุษ
ใช่
เฮ้ย
ใช่
ไหวแล้ว
สาว
คุมกับ
มึงล่อไอ้เหี้ยนี่ดิเหี้ย
คุมกับ
แม่งสาวพี่แม่งสาวพี่แม่งสาวยับเลยพี่
โหมึงสาวไม่หยุดเลยเหรอมึงสาวไม่หยุดเลยเหรอมึงสาวไม่หยุดเลยเหรอ
รีบปิดงานซะ
โอ้ยปิดไม่ได้แล้วไอ้นะนี่
ที่สำคัญอย่าให้มันสาวถึงผมพวกเรา
มันถืออะไรอยู่น่ะ
อุ้ย
อะไรสีชมพูอ่ะ
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ทำไมมีแค่นี้อ่ะ
ไอโอ๊ต
ไอโอ๊ตมึงทำอะไรเนี่ยโอ๊ต
ไอโอ๊ตมันคือเลขอะไรวะ
ไอโอ๊ตมันแย่ตูด
ไอโอ๊ตเลขอะไรวะไอโอ๊ต
โอ๊ตกูฉีดกูหน้าจอจะ
เล่นกระป๋องเล่นกระป๋อง
ไม่อยู่ค่ะอยู่
ไม่ไหวแล้วไอสัตว์ เข้ามุมก่อน
โอเค
ลูกเอ้ย
ไม่แพงค่ะ1,000
โอ้โหพอเหี้ยจริง
ไอ้นะป๊าป๊านะ
ลูกเอ้
ป๊าป๊ามันหนาว
เป็นไรโรคลมชักเหรอ
โอ้ย
ป๊าป๊าตรงนี้มันหนาวนะ
พ่อขอใส่กระสุนเอเคแล้ว
ป๊ามันหนาว ป๊ามันหนาว
หนาวอะไรลูกพ่อใส่กระสุนเอเคอยู่
ตรงนี้มันหนาวป๊า
โอ้ยเอ้ย มึงเป็นเหี้ยตากล้องเอ้ยไม่ใช่ผู้กำกับมึงคันเหี้ยเมื่อกี้
ตีด้วยตีซิปรูซิปอยู่
โทษทีอีหนูเดี๋ยวป้าพาออกไปลูกแล้วอีหนูเองเอาตังค์
ได้ยังว่า5,000อะ
เอาตังค์มายังเนี่ย
ยังเลย
เดี๋ยวสิเอาตังค์มาดิอย่าลีลายมันมากนะอีหนู
จะโดนทิ้งไหม
เออไม่โดนทิ้งหรอกป้าไม่ทิ้งเองหรอกโถ
ได้หรือเปล่า
พวกเราซิกมาไม่เคยทิ้งผู้หญิง
ป้ารักลูกเว้ยจริงเอามา2 3มา
หนูมีเงินอยู่5,000เองนะ
เออเอามาเออ
5,000ก็เอา
ป้าเลขอะไร
ป้าเลข2726เออเอาตังค์ให้ป้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากครับเออมีไหม
โอ้โห
ไม่มี
พี่จะรู้ขอเงินป้า
ลูกอยากได้เงินป้าไหมลูก อยากได้เงินป้าไหม
ป้าไม่มีตังค์เอาไปถอยตังค์หนู5,000อยู่เลย
ป้ามีลูก
ก็5,000ที่หนูให้มาแหละป้าจะให้คืน
ป้าพาไปส่งโอเคไหม เอ้ย
โรเซ่ค่ะ
นั่นเป็น
มันสวนนะมันสวน
เวยรถไม่แรงแล้ววะ
ไอสัตว์มึงถอยหลัง สบายตัวไหม
สบายตัวดิโอ้ยลูกคนนี้เสีย ไม่เลี้ยงไว้ไม่เสียข้าวสุกเลย
ต่อไปเปลี่ยนคนใช่ไหมนะ
เอาอะไรอะดูดิว่ามันจะสมยอมไหมโอ้ย
นี่ไงเจอพอดีเนี่ยป๊าป๊า
อุ้ยอุ้ย
โซดาโซดาโซดา
โซดาซ่าหรือเปล่านะ
อย่าบอกมันนะ
ได้ค่ะใช่มามิ
อย่าบอกมันนะเข้าใจป่ะ อย่าบอกมันนะ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบเอาไว้นะอย่าบอกออกมานะ
ข้าบอกให้เจ้าเงียบ
รู้แล้วเหยียบไว้เลย
อย่าบอกนะว่าข้าจอดอยู่ตรงนี้
มาคัดตัวนักแสดงเพิ่มเปล่า
ใช่ใช่
มันจะตามมาปะวะ มึง
แอบหลังนี้ก่อน
เฮ้ย
ส่งไม่ตาส่ง GPS ไปแล้วเมื่อกี้
เอาอีกสถานที่
เฮ้ยถ้าเองตกเตะ
อันนี้เป็นฉากทหารนะ
เองเจ็บอีกรอบแน่เว้ยเองตกเตะอะ
อันนี้ฉากใหม่
อันนี้ฉากใหม่นะเว้ยเกี่ยวกับพันอะทหารนะเว้ย
ทหารด้วยเนี่ย
ภูมินะเว้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วนู่นน่ะไปแล้วไปแล้ว
เรารอดแล้วเว้ย
ขับสวนไปเลยไปเลย
โอ้
โอ้ตอนแรกกะจะคืนดีแล้วนะ
เขาเลยพี่อย่างเงี้ย
ตามนะตามมานะ
ตามมาเหรอ
ใช่ใช่เขาขับไปที่จุดเมื่อกี้ที่เราแอบ
มามีตรงมาตรงมา
ขึ้นเขาเลยพี่
เรามีรูนี่ไง
เงียบเงียบเงียบ
ตรงมามันจะมีรูอยู่
เงียบปาก
เงียบปากซะ อย่าส่งเสียงดัง พวกข้าไปทำอะไรเจ้าหรอก
ลง GPS ละ
พี่หัวเราะกันน่ากลัวมาก
แต่ชีวิตจริงพี่น่ารักนะ
พวกพี่อย่าคิตตี้นะจ๊ะเห็นอย่างเงี้ย
คิตตี้ดูพี่หัวเราะหนูคิดหนักเลย
อยากจะคิดมีแล้วนะจ๊ะ
ชีวิตจริงมาเล่นเนี่ย
วิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
เฮ้ยไปเงียบไปนี้มาก โอ้ยไปแล้วอุ้ย
เขาจกจีนอ่ะพี่โอ้โห
แม่นางคนนั้นนี่ เมาจริงอะ
ไม่ไหวอะ
จะหาหนูเจอไหมหนู
ไม่ไหวนี่หมายถึงแบบ ปวดขี้อะไรเงี้ย
ไม่กูเป่งแล้ว
มีดู
อะไรส่งอะไรมาเนี่ย
มันมามันมามันมา
เอางี้
มันมา
เราฆ่าแล้วยึดโทรศัพท์ไหมล่ะ
มันหาอยู่นะมัน
กลับเลย
ไม่
โง่สิ้นดีเลย
ไปแล้ว
มีทหารหนูเจอไหมมีวนอยู่ข้างบนน่ะ
มันกำลังบอกมีว่าอยู่ข้างล่าง
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วข้างล่างนะแบบ
เฮ้ยวอมันเปิดโพงได้ว่าอยากได้ยินเสียงมีวะ
เฮ้ย
ไปขี่รถน่ะ
กูว่าจอร์จเนี่ยตัวร้ายโนหนึ่ง
หรือเปล่า
โอ้ชิตกูตัวร้ายโนหนึ่งเลยเหรอ
ดับตาได้นะแต่เปิดใจ
โซดาช่วยไม่ได้แล้วนะพี่คงตายแล้วแหละโซดาโซดาหาพี่ไม่เจอ
โซดาเนี่ยสิงขวดไม่ได้ก็สิงพี่เลยเนาะ
เห็นไหมหมามี
ถึงหนูจะตายไปแต่พี่ดูแลโซดา
ไหม
ดอนโซดานะ
โซดาโซดาสิง มาสิเดี๋ยวเอาสโนว์บอลปาซะ
วนประมาณ380อะชีวิตชอบปะ
ไม่นางมีแกนี่มันโง่จริงเลยอะ
อย่าว่ามีหนู
มีแกนี่มันโง่จริงเลยอะ
อย่าว่ามีหนู
โง่สิ
มีเห็นอุโมงค์ข้างล่างไหมคะ
โอ้ย
ไม่เห็นนะพี่เห็นแต่หนู
ไม่เห็นแต่หนูจ้าแม่หนูอังตอง โอ้ยก็ชิวๆเลยอะปิดรถอะ
มันลอดเข้ามาเลยแบบนี้
มันลอดเข้ามาเลย
ขนาดนั้นน่ะพี่ชอบลอด
อุ้ยลอดช่องด้วย
สุดยอด
ลอดช่องลงมามันมีรูนะ
น้ำกะทิเลยล่ะ
มันลอดเข้ามาสี่คนเลย
ว้าว
สี่คน
ยอด
ตายมาสี่คน
ยอด
ฮะ
โอ้ถ่ายไม่หยุดเลย
โอ้ยไอโอ๊ตมันโอ้โหตากล้องไง
เก็บทุกช็อต
ฉากคาบาเบอร์คาบาเบอร์
หนูเหนื่อยกว่าพี่หรือเปล่านะ
เหนื่อยไหมจ๊ะโอ้โห
เดี๋ยวนะพี่ยังไม่เหนื่อยนะพี่ต่อให้หลายรอบ
ว้าย จะบ้า
เราก็แปลกนะเราไม่โดนตำรวจจับได้ไงเนี่ย
ไม่แปลกเราเป็นทหารตำรวจมันกลัวเราอยู่แล้ว
มามีหาหนูที่อุโมงค์ไหนนะ
ไหวไหมเนี่ย
พี่ว่า
มีลงเหมืองไปแล้วหรือเปล่า
พี่ว่าหนูบอกหมีกลับไปเถอะ ปล่อยลูกตายเถอะเชื่อเถอะ
หมีแกนี่มันไม่มีปัญญาเลยเนาะ
แก่จริงๆนะ
มีเป็นตรงอุโมงค์ตรงเหมืองปะนี่
นึกว่าแก่แค่ตัวเลขอะ แก่ทั้งสมองเลยเหรอหมีแก ฮะ
อย่าว่ามีหนู
หุบปากซะ
ใช่นะ เก็บปากจุบพี่ด้วยนะ
จุบมั่ว
อุ้ย
โอ้ย
รออะไรอะเอาดิ
ใช่ หนูโดนลักพาตัวโคตรบ่อยเลยเนี่ย
พี่บนรถประสบการณ์ใหม่
เออนะ
มีไม่เห็นหรอ
แคบไปดิ
ตามโลนะ
สี่คน
อยากเชื่อไหมเขาจอดรอแบบนี้จนเขาหลับแล้วอะ
ใช่
หาน้องไม่เจอเลย
ถึงตาจะหลับแต่อย่างอื่นตื่น
เขาบอกว่าออกไปให้เขาดูหน่อยขอร้องเขาหาไม่เจอ
ไม่ต้องแล้วนะเจอแล้ว
40,000 40,000
เอารถ
เอามา40,000
ถามก่อนได้ไหมว่าคือทำไมมาแอบตรงนี้เนี่ย
ก็เขาไม่รู้ว่ามีเขาเห็นว่ามี
เอามา40,000ฉันจะปล่อยอย่างนี้ไป
แล้วคือขับรถไม่เป็นกันเนี่ยรู้ไหมว่ามันเหนื่อยซ่อมมากี่
ใช่ใช่
เอามา40,000แล้วฉันจะปล่อยอย่างนี้ไป
เนี่ยคือหาที่มันหาง่ายๆกว่านี้ไม่ได้หรอ40,000อะไรซ่อมรถกับน้ำมันก็หมดไปเท่าไหร่
ได้เลย
Let's go
บอกมีแกตามฉันมากัน
มี
แต่มีแกเก่งมาก
ว่าตามฉันมาแล้วกัน
แค่นี้มีแกก็หาฉันไม่เจอละ มีแกนี่มันเมาใช่ไหมเลย
ไม่เจอหรอกแกนี่มันเมา
แกนี่มันโง่จริง
ดูขำมี
แกนี่มันโง่จริงด่ามีแกที่มันโง่ด่ามันไป
มีเขาไม่ได้ออกมาไกลจากเมื่อกี้เลยนะเขาวนขึ้นมาแอบหลังต้นไม้แล้วมีก็ขี่เลยออกไป
นี่แกนี่เมาจริงนะ
มองหน้าครับ
ตอนแรกคือว่ามีแกล้ง
มองหน้า
มีเป็นจริงแล้วเนี่ย
มีอยู่ล่างโมง มีว่ากูไม่เอาแล้วลูกคนนี้ปล่อยไป
มีบอกว่าไม่เอาแล้วขี้เกียจเหนื่อย พี่บอกว่าขี้เกียจหาแล้วเหนื่อย
มีงอนนะ เราต้องไปง้อเราต้องไปง้อมีจ้
นางป้านี่แกไหวหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะจับแกแหกตายดูเลยแกคนนี้
มีหนูงงมีหนูงงให้อภัยหน่อย เขาอุตส่าห์ขี่รถไปง้อมีเอาหน่อยแล้ว โอ้ย
เฮ้ยพาไปเที่ยวโรงงานป่าเลยเว้ย งานตัดไม้หน่อย อุ้ยเอ้ามีแกไปไหนอะ
เขาทิ้งแล้วพี่
ไม่เอาแล้วยกให้เอาไปเลย
มีบอกลูกงี้กูเอาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
มีแกพูดงี้เหรอ
ใช่
โอ้ย พี่เอาไปคืนก็ได้ถ้ามีแกได้เป็นอย่างงี้
ไม่หรอก
มีบอกว่าไม่ตาม
มีผู้ชายนะ
แล้วเอาไปเลย
โอ้โห
ขี้เกียจละมีว่าอย่างงี้
โอ้โห พูดจริงเหรอ
ได้มา5,000แล้ว
มีบอกว่าไปเถอะลำคาญ
ได้มา5,000ได้มา5,000 หนึ่งคลิปก็คุ้มแล้ว
โอ้โห เองไม่เป็นไรเว้ยเองยังมีพ่อคนนี้ โอเคไหม
น่ากว่ามีอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พ่อเองจะเลี้ยงลูกให้อย่างดีเลยนะลูกเอ้ย
พี่พาไปโพด
ถึงมีกับป้าไม่ดีก็มาหาพี่ได้
อะไรนะคะ หนูแต่งแค่สีค่ะ ไม่ได้แต่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกไปเวียจริงจังแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ไป